ดีครับ วันนี้จะมาต่อกัน EP 1นะครับ ไปเล่นกันเลย อ้าว เควสอะไรเนี่ย เฮ้ย มี NPC มันลุ้นกันว่าจะได้แร่อะไรเอ่ย มีอินเตอร์เพจเนาะ มีวิธีโกงง่ายๆ ใครๆก็น่าจะมีนะ ของคนนี้ โอเค ได้วิธีการโกงละ ไปเลย เลเวลจงมา เลเวล เลเวล เลเวลอะไรนะ โอ้ เลเวลไม่ถึงเลย <laughs> เลเวลไม่ถึง เดี๋ยวต้องจุดอีก ขอโทษที่กระตุกนะครับ ช่วงนี้โทรศัพท์ไม่ค่อยดี ตอนนี้ขาดอยู่กี่ดาวเนี่ย เก้า เก้า ไปหาที่โล่งๆเก็บดาวครับ น้องน่ารักอะ เลเวลจงตกมาให้ข้าเก็บเดี๋ยวนี้ <laughs> ตอนนี้ถ้าเกิดใครมีคอนเทนต์ดีๆ สามารถเม้นในใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาคอนเทนต์แบบไหนก็ได้ คอนเทนต์ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าเกิดใครมีคอนเทนต์อะไรให้ผมทำ สามารถเม้นในใต้คลิปได้ โอเค ตอนนี้ดาวถึงแล้ว ไปแลกของกัน ตึ๊บ โอ้ย เสียดายดาวนะ ช่วงแรกๆ อย่าเพิ่งใช้อีเตอร์เพสละกัน เพราะว่าของมันแรงมาก ได้แตงโมออกไปทำเมล็ดเลยนะครับ ขี้เกียจทำ <laughs> ไปตัดไม้กันก่อน ก่อนที่จะทำบ้านนะ เอ้ย ตัดไม่หมดนี่เลย อ้าว ขึ้นไม่ได้ เอาขึ้นไม่ได้ <laughs> ล้อเล่น เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการหาไม้ เดี๋ยวข้ามไปอีกช่วงนึงนะครับ ตอนนี้หาไม้เสร็จแล้วนะครับ จะมาสร้างบ้านกันนะ ก่อนแรกครับของก่อน ตอนนี้เลือกไม้ใช้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวหาใหม่ได้ หาเท่าไหร่ก็ได้ เพราะคือเกม เอาตามความคิดสร้างสรรค์นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก สร้างเรื่องสร้างบ้าน เดี๋ยวสร้างกันเองก็ได้ ไม่ต้องคิดอะไรมากว่าจะสร้างยังไง มันคือเกมเอง ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกในการสร้างบ้านนะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการสร้างบ้านจะข้ามไปอีกช่วงนึงนะครับ ทำบ้านเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้มาดูเข้าในบ้าน จะเป็นประมาณนี้นะครับ ความคิดอาจจะไม่ต้องสร้างเยอะอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ยังขาดแคลนอยู่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ EP หน้าเดี๋ยวจะมาตกแต่งให้สวยขึ้นนะครับ ถึงเวลาลาจากแล้วนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย